สวัสดีค่ะ เซลต่ายที่ปรึกษาการขายจาก Honda Masuk นะคะ วันนี้ต่ายจะมาแนะนำวิธีการใช้งานของเกียร์อัตโนมัติค่ะ แล้วก็การเข้าเกียร์ว่างของรถคันนี้เลยค่ะ Honda CRV หนึ่งจุดหก Turbo Diesel นะคะ ก่อนจะไปชมสาระดีๆจากต่าย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเกียร์ของ CRV ก่อนนะคะ เกียร์ของเขาจะเป็นแบบสวิตช์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเก้าสปีดค่ะ เดี๋ยวต่ายจะแนะนำตำแหน่งของเกียร์ต่างๆนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากตำแหน่งแรกนะคะ เกียร์ P ค่ะ เมื่อเรากดสวิตช์นะคะ ไฟจะขึ้นสีแดงค่ะ ตรงตำแหน่งเกียร์นะคะ เกียร์ P จะใช้สำหรับจอดแบบล็อกล้อ ไม่ต้องการให้รถเคลื่อนที่ ถ้าเราจะเปลี่ยนเกียร์ P นั้น ควรเปลี่ยนก็ต่อเมื่อรถจอดสนิทเรียบร้อยแล้วค่ะถัดมาตำแหน่งที่สองนะคะ เกียร์ R ค่ะ เมื่อเรากดสวิตช์นะคะ ไฟจะขึ้นสีเขียวค่ะ พร้อมกล้องด้านหลังจะทำงานนะคะ กล้องสามารถปรับมุมมองได้สามระดับค่ะ มุมกว้างนะคะ มุมตรงค่ะ และมุมสุดท้ายค่ะ เป็นมุมสูงนะคะ ตำแหน่งที่สามนะคะ เกียร์ N หรือเกียร์ว่างนะคะ เมื่อเรากดสวิตช์จะมีไฟสีแดงขึ้นที่ตำแหน่งนะคะ จะไว้ใช้จอดรถชั่วคราวขณะรถติดเครื่องยนต์อยู่ค่ะ ตำแหน่งสุดท้ายนะคะ เกียร์ D และก็เกียร์ S ค่ะ เมื่อเรากดสวิตช์นะคะ ไฟจะโชว์ที่สัญลักษณ์ค่ะ เป็นสีเขียวนะคะ เกียร์ D คือเกียร์เดินหน้าค่ะ ใช้ในการขับขี่ปกติ ในส่วนของเกียร์ S คือเกียร์สปอร์ตนะคะ เมื่อเราต้องการเพิ่มความแรงนั่นเอง จะทำให้รู้สึกเหมือนเกียร์ธรรมดา ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่ Paddle Shift ที่อยู่ตำแหน่งของพวงมาลัยได้เลยค่ะ บางท่านอาจสงสัยว่าหากเราขับรถอยู่ๆเผลอไปกดตำแหน่งของเกียร์ P หรือเกียร์ R จะเกิดอะไรขึ้นไหม ระบบ safety ของเราจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ N นะคะ เราก็แค่เหยียบเบรกแล้วก็กดตำแหน่งเกียร์ D ค่ะ รถเราก็จะขับเคลื่อนไปได้ปกตินะคะ ต่อมานะคะ แต่จะแนะนำวิธีการจอดรถด้วยเกียร์ว่างค่ะ ในกรณีที่จอดรถซ้อนคัน แต่ก่อนที่เราจะดับเครื่องยนต์ เราต้องแน่ใจก่อนค่ะว่าเราไม่ได้ใส่เบรกมือทิ้งไว้ ใต้คอนโซลเกียร์นะคะ จะมีฝาปิดนะคะ เมื่อเราเปิดขึ้นมา จะเจอกับสวิตช์นะคะ แล้วก็คันโยกนะคะ เราใช้มือกดที่สวิตช์นะคะ จะมีสัญลักษณ์ไฟสีเขียวขึ้น แล้วใช้อีกมือหนึ่งกดที่ปลายก้านนะคะ กดคันโยกลงไปจนสุดค่ะ เพียงเท่านี้รถเราก็จะสามารถเลื่อนหรือเข็นได้นะคะ แต่ข้อควรระวังควรจอดรถบนพื้นที่ราบเท่านั้นค่ะ ก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ เราก็แค่กดที่ปลายก้านค่ะ คันโยกก็จะดีดกลับตรงตำแหน่งเดิมค่ะ ก่อนจากกันวันนี้หากท่านใดสนใจรถ Honda นะคะ สามารถติดต่อพวกเราชาว HONDA Masuk ได้ทั้ง ห้า สาขาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ต่ายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากนะคะ